แฟนๆชม โสดแล้วสวยออร่าพุ่ง แต่เสียดายอยู่เรื่องเดียว กุ้งพลอยโพสต์อวดความสวยสำหรับกุ้งพลอยกนิษฐริน อดีตภรรยาของหนุ่มศรราม มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ที่ตั้งแต่เลิกรากัน ทางกุ้งพลอยก็เดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเอง รับงานในวงการบันเทิง ขายของออนไลน์ ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากุ้งพลอย แอบกิ๊กกับนักแสดงรุ่นน้อง อย่างโบ๊ทยงยุทธ ทั้งสองคนก็ออกมาเปิดใจแล้วว่า เป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น ซึ่งทุกวันนี้กุ้งพลอย ก็ยังคงทำหน้าที่แม่อย่างเต็มที่ ส่วนใหญ่แล้วจะออกมาเผยโมเมนต์วิดีโอคอลคุยกับลูกสาวอย่างน้องวีจิ แล้วถ้าใครที่ติดตาม จะรู้ดีว่ากุ้งพลอยนั้น ยิ่งนับวันก็ยิ่งออร่า พอโสดแล้วก็สวยแซ่บขึ้นเป็นกองเลย อย่างล่าสุดกุ้งพลอย ก็ออกมาอวดภาพของตัวเอง ที่แต่งตัวสวยจัดเต็ม พร้อมทั้งระบุว่าคนโสดอย่าหยุดสวย งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาชมว่า กุ้งพลอยนั้น พอโสดแล้วก็ยิ่งสวยออร่า แต่น่าเสียดายอยู่เรื่องเดียว ก็คือไม่ได้อยู่กับลูกสาว